ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งตุลา ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ A คือเมทริกซ์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง B คือเมทริกซ์ x y y z แล้วก็กำหนดมาให้ว่าถ้า A inverse คูณ B คูณ A เท่ากับลบสอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วค่าของ x y z เท่ากับข้อใด โอเค โจทย์กำหนดมาให้ว่า A inverse คูณ B คูณ A มีค่าเท่ากับลบสอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ข้อนี้นะครับ พอพี่แบงค์เห็นแบบนี้ปั๊บ เรารู้เมทริกซ์ A แล้วใช่ไหม มันมีการทำอยู่สองอย่างก็คือเอาเมทริกซ์ A ไปหา A inverse แล้วก็หา A วางแล้วก็คูณมา กับอีกแบบหนึ่งคือพี่แบงค์พยายามย้ายข้าง A inverse ไปอยู่อีกข้างหนึ่งให้หมด โดยครั้งแรกสุดพี่แบงค์คูณ A มาที่ด้านหน้านะครับ เมทริกซ์ไม่สามารถสลับที่การคูณได้ ดังนั้นถ้ามาจากด้านหน้า มันก็ต้องใส่ที่ด้านหน้าตัวเดิมไว้ โอเคไหมครับ ก็เลยออกมาเป็นรูปนี้ แต่แต่คุณสมบัติของเมทริกซ์สามารถเปลี่ยนกลุ่มการคูณได้ ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าพี่แบงค์เอา A มาคูณ A inverse ก่อน มันจะกลายเป็นอะไรครับ ถ้าเอา A มาคูณ A inverse กฎของ A คูณ A inverse จะต้องออกมาได้กลายเป็น I และ I เอามาคูณกับ บี เอ นะครับ A คูณ A inverse โอเค ไม่ต้องเขียนจุดก็ได้ A คูณ A inverse มีค่าเท่ากับ I มีค่าเท่ากับ A inverse คูณ A นะครับ แล้วก็ I A คูณ I มีค่าเท่ากับ A มีค่าเท่ากับ I คูณ A นะครับ ดังนั้นถ้าตัวนี้เอา I มาคูณ บี เอ ก็เลยได้ บี เอ เหมือนเดิม โอเคไหมครับ มันก็เลยโผล่มาที่บรรทัดนี้เป็นแบบนี้ละ โอเค ทีนี้แล้วพี่แบงก์ก็อยากให้มันเหลือ B เปล่าๆ พี่แบงก์ก็เลยคูณด้วย A inverse เข้ามาที่ด้านหลัง สังเกตสัญลักษณ์ที่พี่แบงค์เขียนนะครับ การเอา A inverse ไว้หลังเครื่องหมายคูณ แปลว่ามันเข้ามาที่ด้านด้านหลัง โอเคนะครับ ก็เลยกลายเป็น A ลบสอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ คูณอยู่กับ A inverse เช่นเดียวกัน พี่แบงก์ก็เปลี่ยนกลุ่มการคูณ ก็เอา A มาคูณกับ A inverse ก่อนนะครับ แล้ว A คูณ A inverse ได้อะไร ก็คือกลายเป็น I คูณ B B คูณ I ก็เลยออกมาเป็น B ดังนั้นก็ออกมาอยู่ในรูปนี้ โอเคไหมครับ ทีนี้ พี่แบงค์ไปหา A inverse มาก่อนละกัน เรารู้ว่าเมทริกซ์ A คือ หนึ่ง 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 ลบหนึ่ง ยังจำได้ไหมครับการหา A inverse ของสองมิติ A inverse มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน det A คูณ ถ้าหากว่า A เดิมคือ ถ้าหากว่า A เดิมคือ A B C D ต้องเป็น A D สลับที่ B C ใส่ลบจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ พี่แบงค์ต้องไปหา det A มา det A ก็คูณลงได้ลบหนึ่ง คูณขึ้นก็ได้หนึ่งแล้วจับมันลบกันมันก็เลยได้ลบสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้ละว่า A inverse ของเมทริกซ์นี้มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนลบสอง คูณอยู่กับ A D สลับที่ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่ง หนึ่ง B C ใส่ลบก็กลายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งแบบนี้ โอเค ถูกต้องนะครับ แล้วพี่แบงค์ก็เอามาวางแทนค่า ก็วางแทนค่าตัวนี้ครับ วางแทนค่าตัวนี้ A คือ หนึ่ง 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 ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ ลบสอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ A inverse คือหนึ่งส่วนลบสองของ ลบหนึ่ง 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 หนึ่ง โอเค ตอนนี้มันคูณกันอยู่นะ ค่าคงที่ตัวนี้มันสามารถเอาเข้าไปคูณที่วงเล็บไหนก่อนหลังก็ได้ ดังนั้นในข้อนี้ เออไม่ใช่วงเล็บในเมทริกซ์ก่อนหลัง อันไหนก่อนก็ได้ พี่แบงค์เอาคูณเข้ามาในเมทริกซ์นี้ก่อน เพื่อที่จะให้สองมันตัดกับสองทิ้ง โอเค มันจะได้ไม่เหลือเศษส่วนเนาะ มันกลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง เอาลบหนึ่งส่วนสองกระจายเข้ามาก็กลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ลบสอง คูณอยู่กับลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง อ่ะ มาถึงหลักการคูณเมทริกซ์ละ คูณเมทริกซ์คือเอานอนคูณตั้ง ใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หลังจากนั้นก็ไปคูณหลักที่สอง ก็เลยกลายเป็นหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณลบสองได้ลบสอง หลังจากนั้นก็เอาไปคูณ เอาแถวสองไปคูณหลักที่หนึ่ง นอนคูณตั้งอีกเช่นเดียวกัน หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หลังจากนั้นก็ไปคูณหลักที่ สอง ก็กลายเป็นหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ลบหนึ่งคูณลบสองกลายเป็นบวกสอง แล้วก็มาคูณกับลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง โอเคนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็เลยกลายเป็น หนึ่ง ลบสอง หนึ่ง สอง คูณอยู่กับเมทริกซ์ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง พี่แบงก์ก็เอานอนคูณตั้งอีก ก็เลยกลายเป็น หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง ลบสองคูณลบหนึ่งได้บวกสอง นะครับ หลังจากนั้นเอาไปคูณหลักที่สองบ้าง หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง ลบสองคูณหนึ่งได้ลบสอง หลังจากนั้นเอาไป เอาแถวสอง เอาแถวสองไปคูณหลักหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง นะครับ แล้วก็คราวนี้เปลี่ยนไปคูณหลักที่สอง หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้ บวกสอง เพราะฉะนั้นออกมามันกลายเป็นลบหนึ่งบวกสองได้หนึ่ง ลบหนึ่งลบสองกลายเป็นลบสาม ลบหนึ่งลบสองก็กลายเป็นลบสาม แล้วก็ลบหนึ่งบวกสองได้หนึ่ง โอเค แต่เขาบอกว่าไอ้ผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ย ไอ้ตัวเมทริกซ์ B อ่ะที่เราหามาเนี่ย มันคือ x y y z โอเค พี่แบงค์ลบข้อมูลแถวนี้ทิ้งนะ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์กำลังจะบอกว่าเมทริกซ์ B ที่เป็น x y y z เมื่อกี้ที่เราหามามันคือ หนึ่ง ลบสาม ลบสาม หนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบตามตำแหน่ง x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง y y y มีค่าเท่ากับลบสาม แล้ว z ล่ะครับ z มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหา x คูณ y คูณ z ก็คือ หนึ่ง คูณลบสาม คูณ หนึ่ง ก็เลยตอบลบสาม ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือช้อยหนึ่งครับ อย่าลืมเรื่องของการย้ายข้างโดยการเอา a คูณเข้าไป ถ้ามาจากด้านหน้า ก็ต้องคูณเข้าไปที่ด้านหน้าถึงจะชนกันได้ หรือถ้าอยากให้มันหายที่ด้านหลัง ก็ต้องเอาคูณเข้าไปที่ด้านหลัง โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ